อันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จะได้บำเพ็ญกุศลนะโยมนะให้กับ โยมพ่อร้อยตรีถนอมรวมผักแว่นซึ่งเป็น หัวหน้าคณะอุโบสถ วัดจันทึก นะแล้วก็เป็น ทายก โฆษกพิธีกร ในประกอบพิธีศาสนาพิธีต่างๆนั่นก็คือเป็นผู้นำทางด้านการศาสนา ซึ่งมีความชัดเจนนะไม่บกพร่องแจ่มชัด ด้วยหลักวิธีการปฏิบัติทางศาสนาพิธีซึ่งร้อยพ่อร้อยตรีถนอมโยมผักแว่น ท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติมาอย่างนี้นะแล้วก็วันนี้
พ่อคือต้นบุญต้นแบบที่ดี ให้แด่ลูกนี้ได้เดินรอยตาม ทุกอย่างพอก้าวนั้นแสนงดงาม ดุจหยาดเพชรอารามวาววามดังดวงดารา มีคำสั้นๆอยู่ในใจฉัน เป็นคำสำคัญกลั่นจากวิญญาณ เพื่อพ่อผู้ให้กำเนิดฉันมาผู้ให้ฉันลืมตา มาสร้างบารมี ถ้อยคำไพเราะ มีอยู่มากหลายขอมอบเอาไว้แด่พ่อคนนี้ จะพูดไม่ออกบอกไม่ได้สักที เพราะน้ำตาชีวีหลั่งไหลออกมา ซาบซึ้ง ตื้นตันใจ ได้แต่แลไป สื่อธร งสายตา พระคุณพ่อมากล้นเกินพันนานา แม้กล่าวออกมาไม่มีวันหมดสิ้นไป พ่อจ๋า โปรดดูดวงตา ให้ถึงบึงใจ สี่คำสั้นๆที่กลั่นจากฤทัย อยากให้พ่อรู้ไว้ รักพ่อจังเลย ถ้อยคำไพเราะ มีอยู่มากหลายขอมอบเอาไว้แด่พ่อคนนี้ จะพูดไม่ออกบอกไม่ได้ สักที เพราะน้ำตาชีวีหลั่งไหลออกมา ซาบซึ้ง ตื้นตันใจ ได้แต่ลาไป สื่อทางสายตา พระคุณพ่อมากล้นเกินพันนา แม้กล่าวออกมาไม่มีวันหมดสิ้นไป พ่อจ๋า โปรดดูดวงตา ให้ถึงบึงใจ สี่คำสั้นๆที่กลั่นจากฤทัย อยากให้พ่อรู้ไว้ รักพ่อจังเลย รักสุดหัวใจ รักมากกว่าใคร รักยิ่งสิ่งใด รักสุดหัวใจ รักมากกว่าใคร รักยิ่งสิ่งใด รักพ่อ จังเลย พ่อคือต้นบุญต้นแบบที่ดี ให้แด่ลูกนี้ได้เดินรอยตาม ทุกอย่างพอก้าวนั้นแสนงดงาม ดุจหยาดเพชรอาราม วาววามดังดวงดารา มีคำสั้นๆอยู่ในใจฉัน เป็นคำสำคัญกลั่นจากวิญญาณ เพื่อพ่อผู้ให้กำเนิดฉันมา ผู้ให้ฉันลืมตา มาสร้างบารมี ถ้อยคำไพเราะ มีอยู่มากหลาย ขอมอบเอาไว้แด่พ่อคนนี้ จะพูดไม่ออกบอกไม่ได้สักที เพราะน้ำตาชีวีหลั่งไหลออกมา ซาบซึ้ง ตื้นตันใจ ได้แต่แลไป สื่อทางสายตา พระคุณพ่อมากล้นเกินพันนานา แม้กล่าวออกมาไม่มีวันหมดสิ้นไป พ่อจ๋า โปรดดูดวงตา ให้ถึงบึงใจ สี่คำสั้นๆที่กลั่นจากฤทัย อยากให้พ่อรู้ไว้ รักพ่อจังเลย ถ้อยคำไพเราะ มีอยู่มากหลายขอมอบเอาไว้แด่พ่อคนนี้ จะพูดไม่ออกบอกไม่ได้ สักที เพราะน้ำตาชีวีหลั่งไหลออกมา ซาบซึ้ง ตื้นตันใจ ได้แต่ลาไป สื่อทางสายตา พระคุณพ่อมากล้นเกินพันนา แม้กล่าวออกมาไม่มีวันหมดสิ้นไป พ่อจ๋า โปรดดูดวงตา ให้ถึงบึงใจ สี่คำสั้นๆที่กลั่นจากฤทัย อยากให้พ่อรู้ไว้ รักพ่อจังเลย รักสุดหัวใจ รักมากกว่าใคร รักยิ่งสิ่งใด รักสุดหัวใจ รักมากกว่าใคร รักยิ่งสิ่งใด รักพ่อ จังเลย
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ ร้อยตรีถนอม รวมผักแว่น ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์ และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของร้อยตรีถนอมรวมผักแว่นได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับเกียรติได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานหลานขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวรวมผักแว่น
ประวัติส่วนตัว คุณพ่อร้อยตรีถนอมรวมผักแว่น เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่หมู่บ้านโกรกน้ำใส ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อภูล คุณแม่ขลิด รวมผักแว่น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน จำนวนสี่คน ดังนี้ หนึ่ง นางสายบัวแขผักแว่น สอง นางอึ่งม่วงกระโทก เสียชีวิตแล้ว สาม นางสมบุญฉากระโทก เสียชีวิตแล้ว สี่ ร้อยตรีถนอม รวมผักแว่น ผู้วายชน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมที่สี่ที่โรงเรียนบ้านปอพาน ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาชั้นม สาม ที่โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ตำบลกระโทก อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาชั้นม หก จากโรงเรียนสิริวิทยากร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบหลักสูตรนักเรียนนายสิบรุ่น สองพันห้าร้อย จากโรงเรียนสรรพาวุธทหารบก ชีวิตสมรสและครอบครัว คุณพ่อร้อยตรีถนอมรวมผักแว่น ได้สมรสกับนางร่วมจักรโทก มีบุตรธิดาด้วยกันห้าคนคือ หนึ่ง จ่าสิบเอกสุรกิจรวมผักแว่นเสียชีวิตแล้ว สอง นางดวงพรชัยเวช ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าเลื่อนสามัคคีคศห้าอุปถัมภ์ สาม นางพรพันธ์แมลงทับ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข ชำนาญงาน โรงพยาบาลสูงเนิน สี่ นางสิริพรศรีเพชร ข้าราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ จังหวัดสุรินทร์ ห้า จ่าสิบโทเฉลิมชัย รวมผักแว่น ตำแหน่งช่วยราชการฝ่ายสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ประวัติการรับราชการ ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ดำรงตำแหน่งสิบตรี ที่แผนกที่ห้ากองคลังแสงกรมสรรพาวุธทหารบก ปฏิบัติหน้าที่ตามลำดับและเลื่อนชั้นยศ เป็นจ่าสิบเอกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ดำรงตำแหน่งจ่าสิบเอกมาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้ปรับประจำเพื่อรอเกษียณอายุราชการที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ในยศชั้นร้อยตรีจนเกษียณอายุราชการ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับเหรียญทองช้างเผือก อุปนิสัยและคุณงามความดี คุณพ่อร้อยตรีถนอมรวมผักแว่น เป็นคนมีนิสัยใจคอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อบอ้อมอารี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน ขยันทำมาหากิน ช่วยเหลืองานส่วนรวม เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้อง พวกพ้อง เพื่อนฝูง และชาวบ้านด้วยดีมาโดยตลอด เกือบสองปีที่ข่าวร้าย แม่มาตายจากลูกๆพาทุกจิต ความโศกเศร้ายังอาลัยอยู่เนืองนิด ลูกไม่คิดอีกข่าวร้ายจะกลายมา ความเจ็บป่วยด้วยมะเร็งนั้นเป็นเหตุ แสนปวดเจ็บรีบนำพ่อไปรักษา เพียงเดือนเดียวที่เที่ยวรักษามา อนิจจาโรคร้ายมาพรากพ่อไป โอ้พ่อจ๋า ลูกห่วงหาลูกทุกหนัก พ่อที่รักด่วนจากพรากไปไหน ด้วยโรคร้ายมาพรากพ่ออย่างเร็วไว ลูกทำใจไม่ทันพลันเศร้าตม เคยคอยเป็นร่มโพไซให้ลูกๆ เป็นเพื่อนทุกข์ช่วยญาติมิตรทุกแห่งหน ทั้งวัดวาอารามและชุมชน อุทิศตนไม่เหน็ดเหนื่อยทำเรื่อยไป ไม่เคยเกี่ยงว่างานบุญหรืองานศพ พ่อพานพบนั่นคือสุขอันยิ่งใหญ่ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนไป อุทิศให้ทั้งกายามาช้านาน พ่อทำงานสร้างความดีที่ประจักษ์ งานที่รักมัคคทายกคนกล่าวขาน ถึงเหน็ดเหนื่อยไม่ปริปากรักในงาน ใครไหว้วานพ่อทำให้ได้ชื่นชม มาบัดนี้ไม่มีแล้วพ่อที่รัก พ่อได้พักเสียทีอย่างที่สม หวังได้พานพบกับแม่ที่ชั้นพรหม ลูกขอก้มกราบพ่อขอไปดี ขอคุณพ่อไปยังที่สุขสงบ ไปยังสัมปรายภพอันสุขสี จงไปสู่สุคติณที่ดี ลูกๆมีพ่อในจิตนิจนิรันดร์ แต่งโดย อาจารย์สุพินทาสันเทียวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยาขอขอบคุณค่ะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ